องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละ
บุคคลเหล่านี้เขาทำอะไรกันแน่กับพระพุทธศาสนา เขาปกป้อง เขาคุ้มครอง หรือว่าเขาทำอะไร
อ้างว่าอึเขาเนี่ยเป็นพระธาตุแค่พฤติกรรมของหลวงปู่เนี่ยมันจะเป็นพระอรหันต์ได้ไงตามที่ลูกศิษย์เขาอ้าง ใช่ไหมคือแค่ศีลเนี่ยยังไม่ได้และที่สำคัญอ้างว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์บ้าบอคอแตกอะไรรู้ได้ไงว่าตรงไหนนมตรงไหน เอ่อที่รับ ผมว่ามันไม่ใช่อัลไซเมอร์บางเวลาหรือเปล่า ซึ่งผมคิดว่าพระผู้ใหญ่ต้องจัดการนะเมื่อรู้เห็นเป็นใจทั้งในวัดรู้กันหมดแม่ชงแม่ชี้รู้หมดฮะ
เมื่อเราดูแล้วมีความรู้สึกอย่างไร กับภาพที่ปรากฏเสียงที่ได้ยิน คนเราเมื่อ เห็นพ่อแม่แก่ชราลงไปแล้ว เราก็เกิดความกรุณาสงสารท่าน อยากจะช่วยให้ท่านมีความสุข ถึงไม่ใช่พ่อแม่ของเรา เป็นเพื่อนมนุษย์ ที่เกิดร่วมชาติร่วมบ้านร่วมเมือง พอเรายังแข็งแรงอยู่เห็นผู้แก่ผู้เฒ่า เราก็อยากจะช่วย เด็กเยาวชนหลายคน ได้จูงแขนผู้แก่ผู้เฒ่า ข้ามไฟแดง ข้ามถนนหนทาง นั่นเป็นการแสดงออก ถึงจิตใจของเขาที่เป็นบุญเป็นกุศล แต่ที่เราเห็นกันอยู่ พระสงฆ์องค์เจ้า ท่านมีพรรษาการ มีอายุมากช่วยตัวเองไม่ได้ คนโดยทั่วไปก็เห็นแล้วก็เกิดความสงสาร ความปรารถนาดีอยากจะช่วยท่านให้มีความสุข เห็นแล้วก็เป็นอย่างนั้น แต่ก็มีคนบางกลุ่มเห็นแล้ว อยากจะว่าอยากจะตำหนิ อยากจะทำร้ายท่าน มีเรื่องเกิดขึ้นในอดีตเหมือนกัน ในสมัยที่พระพุทธเจ้าของเรายังทรงพระชนม์อยู่เมื่อ สองพัน กว่าปี อยากจะนำเรื่องราวของนางจินตมาวิกามาเล่าให้ฟัง นางจินตมาวิกานี้ เป็นหญิงที่เกิดขึ้นใน เมืองสาวัตถี นะในช่วงนั้น พวกเดรัจฉีเนี่ย ลาภสักการะต่างๆ ฝืดเคืองหาได้ยาก พอพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น ประชาชนก็มานับถือพระพุทธเจ้าเป็นจำนวนมาก นะทำให้พวกเดรัจฉีนั้นไม่พอที่จะอยู่กิน ก็บางคนก็ไปยืนอยู่ข้างที่นนข้างถนนประกาศว่า พระสมณโคดมท่านนั้นหรือที่เป็นพระพุทธเจ้าพวกเราก็เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นะเธอนำข้าวปลาอาหารมาถวายเราก็มีอานิสงส์เท่ากับถวายพระพุทธเจ้านั่นแหละ ถึงประกาศอย่างนี้ก็ไม่มีใครที่จะไปทำบุญกับแก นะเพราะคนที่เป็นพระอริยบุคคล เขาจะทำบุญ ที่เป็นเนื้อนาบุญจริงๆเพราะเขาเข้าใจเขารู้ ทีนี้พวกเดรัจฉีเหล่านั้นก็มีความคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ พระสมณโคดมนี้เสื่อมเสียเกียรติยศทำให้ลาภสักการะเสื่อมไป แกก็เห็นแต่นางสามาวิกาคนหนึ่งนะ นาง จิญจมาวิกานี่แหละ ซึ่งเป็นหญิงที่มีความสวยความงาม แล้วก็จะเป็นเหตุทำให้ชื่อเสียงของพระพุทธเจ้านั้นวิบัติไปได้ นะวันหนึ่งนาง จิญจมาวิกามาที่สำนักของแกนะแกก็ไม่พูดด้วย นางจิญจมาวิกาก็ถามตั้งสามครั้งนะแกจึงบอกว่า เธอไม่เห็นหรือว่าพระสมณโคดมเนี่ยเบียดเบียนเรา นางก็บอกว่าจะให้ช่วยยังไง นะ พวกเดรัจฉีเหล่านั้นก็บอกว่าเธอต้อง ทำให้ชื่อเสียงเกียรติยศของพระพุทธเจ้านั้นเสื่อมเสีย นะลาภสักการะของพระองค์ก็จะน้อยลง นางจิญจมาวิกาก็เป็นคนที่จะฉลาดนะในการวางแผน ในช่วง ตอนเย็นๆนางก็แต่งตัวอย่างสวยงาม ชาวบ้านเขาฟังธรรมเสร็จเขาก็เดินจากวัดมาสู่เมืองแกก็เดินสวนทางไป ชาวบ้านเขาก็ถามว่านี่เธอจะไปไหนนางก็บอกว่า เอ้ยพวกท่านน่ะยุ่งอะไร นะเราจะไปไหนก็เรื่องของเรา นางก็เดินไปทาง วัดเชตวันแต่พอไปถึงก็เลี้ยวออกไปไปพักที่ ที่อาสมของพวกเดรัจฉีที่อยู่ข้างๆวัด ตอนที่ชาวบ้านจะมานิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันเขาก็ออกจากเมืองมา นางก็ทำท่าเดินจากวัด นะไปสวนทางกันเขาก็ถามว่าเธอเนี่ยไปอยู่ที่ไหนมา นางก็ไม่พูด พอล่วงไป สองเดือน หนึ่งเดือนสองเดือนก็ถามแกจึงบอกว่า แกนอนอยู่ที่วัดพระเชตวันนะ ในพระคันธกุฎีเดียวกัน ในที่เดียวกันกับพระพุทธเจ้า คนก็เริ่มสงสัยนะ ในสี่เดือนห้าเดือนนางก็เอาไม้เอาผ้ามาผูกที่ท้อง เหมือนกับท้องนูน พอตกเดือนที่เก้านางก็เอาแผ่นไม้กลมๆมาใส่ที่ท้องแล้วก็เชือกผูกไว้ แล้วก็ เอาไม้ทุบที่แขนที่ขาของนางให้มันบวม นะทุบที่คางต่างๆให้มันบวมขึ้น นางก็ไปในที่เขาฟังธรรมพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมอยู่ นางก็ไปยืนต่อว่าพระพุทธเจ้า ท่านเนี่ยเป็นผู้มีวาจาไพเราะ รู้แต่แสดงธรรมให้พุทธบริษัทนั้นฟัง แต่ท่านเนี่ยไม่รู้เรือน ที่จะ ให้ดิฉันอยู่เพื่อการคลอดลูกเลย ไปว่าพระพุทธเจ้า แม้แต่อุปถากของท่าน นะนางวิสาขาอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีท่านก็ไม่ยอมบอกนะท่านได้ คือท่านฉลาดรู้แต่แสดงธรรมนั่นแหละแต่ไม่รู้ตรงที่ดิฉันจะคลอดเลย พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเรื่องนี้ นะให้เรารู้กันอยู่สองคน นะเธอกับฉันเนี่ยให้รู้กันอยู่แค่สองคนในระหว่างนั้น ด้วย บารมีของพระพุทธเจ้าเป็นเหตุให้ที่ยงที่อยู่ของท้าวสักกะบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ร้อนไปหมด ท้าวสักกะก็เลยมองดูเอ๊ะมีเหตุอะไรเกิดขึ้น ก็รู้ว่านางจิญจมาวิกานี้ไปกล่าวตู่พระพุทธเจ้า นะก็เรียกเทพบุตรทั้งสี่ตนลงมา จำแลงร่างกาย เป็นหนู นะเข้าไปกัดเชือกที่ผูกไม้อยู่ในเสื้อของนาง นะแผ่นไม้มันก็ตกลงถูกเท้านางเท้านางก็แตกนะร้องด้วยความเจ็บปวด ประชาชนเขาก็รู้ความจริงว่านางนั้นกล่าวตู่พระเจ้าใส่ร้ายพระเจ้าว่าร้ายพระเจ้า นะบางคนก็จับนางออกไปข้างนอก พอรับสายตาของพระพุทธเจ้าแผ่นดินซึ่งมีความหนา ก็ไม่สามารถที่จะรองรับคนชั่วช้าบาปกรรมเหล่านี้ได้ นะแผ่นดินก็ได้สูบนางลงไปแล้วก็ตกไปสู่นรกอเวจี เราจะเห็นว่าเรื่องราวของนางจิญจมาวิกานั้น ไปใส่ร้ายพระพุทธเจ้านะผู้ที่ไม่มีความผิดเลย เป็นทักขิเนยบุคคลเป็นผู้มีบารมีที่สั่งสมมามาก นะเป็นพระอรหันต์เป็นผู้มีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ แล้วนางก็ไปกล่าวร้ายไปใส่ร้าย ก็ได้รับบาปกรรมในทันตาเห็น นะในภพปัจจุบัน นี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยว่าการว่าร้ายการให้ร้ายก็ดี เกิดมาเป็นพุทธบริษัทแล้ว ไม่ควรคิดไม่ควรทำนะ คนที่เป็นบัณฑิต คนที่เป็นพหูสูต เขาจะฉลาด เขาจะไม่ว่าร้ายพระสงฆ์องค์เจ้า จะไม่กล่าวร้าย เขามีโอกาสตักตวงในการทำบุญทำกุศล เขาก็ เร่งทำบุญทำกุศล สร้างคุณงามให้ความดีให้กับตนเอง ดังนั้น เรา ควรที่จะเป็นบุคคลที่ฉลาดในพุทธศาสนา นะ รู้จักเหตุรู้จักผล นะ ไม่ใช่ จะเอาแต่กิเลสตัวเอง นะ ข่มเหงคนอื่น ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อน ชื่อเสียงวิบัติ สิ่งที่ทำนั้นไม่ดีเลยนะ ไม่ควรทำ เราควรตั้งใจอยู่ในความดี เป็นมงคลกับตัวเราเอง นี่แหละ สิ่งที่เห็น สิ่งที่ปรากฏ มันก็มีเหตุมีผล สมน้ำสมเนื้อ บาปกรรมต่างๆที่เราทำมา ถึงเราจะลืมว่าเราเคยทำไม่ดีกับใครมาแล้ว แต่กรรมเหล่านั้นมันไม่เคยลืม มันจดจำไว้ตลอด แล้วมันก็รอการให้ผล เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ไม่ควรทำเลยไอ้ที่ไม่ดี นะ ทำแต่สิ่งดีๆตลอดไป